สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันเสาร์ที่ สอง มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ สวัสดีปีใหม่แฟนรายการทุกท่านนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ขอบคุณไทยรัฐครับ สแกนดูก่อนนะฮะ โอเค มาดู ยาแรงล๊อคดาวน์กทมปิดผับห้าง ห้ามนั่งร้านอาหาร สั่งคุมเข้มใน แปด จังหวัดด้วย มีตาย สอง มีติดเพิ่ม สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มีผู้ว่ามหาชัยป่วยโควิด
จานหนึ่งนะคะเฮีย
ในหลวง ราชินีทรงรับผู้ว่า
ไม่ใช่เล็กอยู่หันละ
สมุทรสาครภริยาเป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์
กลัวไม่ใช่เล็กอยู่หัน
พร้อมพระราชทานแจกันเยี่ยมผู้ว่าเอ่อเยี่ยมไข้ภริยาผู้ว่า นะครับ สมุทรสาครที่ป่วยโควิดไปด้วยนะครับ ในหลวงมีพระราชทานมีพระราชสารให้กำลังใจแพทย์พยาบาลและทีมเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ โอเค ด้านบนนะฮะด้านบน แสงแรก แสงแรก แสงแรกครับ แสงแรกแห่งปีนักท่องเที่ยว เจ็ดร้อย คนโต้ลมหนาวเฝ้าชมแสงแรกของ ประเทศไทยที่ผาชนะใดอำเภอ อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่นะครับ ค่อยๆโผล่ขึ้นที่เทือกเขาฝั่งสปป.ลาวเวลา หกโมงยี่สิบเก้านาที ทิวทัศน์ ท่ามกลางทิวทัศน์ตะการตานะครับ ตัวเลขแค่สามวันดับหนึ่งร้อยแปดสิบหกศพฉนวนเมาแล้วขับโคราชมากสุด แห่ยนต์แสงแรกผาชนะใดคึก รับศักราชใหม่นะครับ อันนี้ด้วยใจผักด้วยใจผัก ประสงค์นิกรชาวไทยลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่และรับประจินหลวงพระราชทาน ที่หน้าศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังครับ อีกตำราดวงเมืองปีหกสี่นะครับ คนไทยมี ไทยรุมเร้าสุดโต่ง ทักษิณส่องเศรษฐกิจไทยนะครับโหนี่น่าเห็นใจนะ โดนตำรวจยิงฮะ คืนวันเขาดาวเลย นางจันเพ็ญพิสิทธิ์บุญมองดูร่างและวิญญาณของนายปิยพงษ์รุ่งวิทยา รูปเล็ก เจ้าที่องค์การเภสัชหลังถูกสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์จันคงผู้ผบหมู่สนสิทธิ์ใช้ปืนไล่ยิงเสียชีวิต หน้าศาลพระภูมิโรงพักดุสิตนะฮะสิบตำรวจเอกเมาปืนโหด ยิงดับหมู่เภสัชนะฮะ บุกร่างงานงานปีใหม่ผู้ตายหนีไปหน้าสนยิงตามลั่นเจาะกระสุน ยิงตามลั่น ไกลเจาะอกนะครับสิบตำรวจเอกปืนโหด เมาไล่ยิงหนุ่ม องค์การเภสัชดับนะครับ ชีวิตใหม่ลูกยีราฟ นะครับ ก็เกิดขึ้นที่ลูกยีราฟ คอเคลียไม่ห่างแม่ยีราฟโบหลังตกลูก ช่วงสายวันปีใหม่ในสวนแสดงสัตว์แอฟริกา ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีท่ามกลางนักท่องเที่ยวลุ้นระทึกและเป็นยีราฟ ทักษิณส่องเศรษฐกิจไทยต้องรู้ทันทุนนิยม ชี้รัฐธรรมนูญดีการเมืองดีปัดท่อน้ำเลี้ยงเด็กอยาก มาเลี้ยงหลานทักษิณส่องสถานการณ์ปีหกสี่ชูทางรอดเศรษฐกิจไทย ต้องรู้เท่าทันทุนนิยมแนะนำแพลตฟอร์มขึ้นมาใช้เอง ขอพวกผู้เฒ่าอย่าหลง อดีตนะฮะ อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อบึ้มแรกปีหกสี่นะครับเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ตรวจสอบบริเวณลานจอดรถกองสลาก กินแบ่งรัฐบาลเก่าถนนราชดำเนินสถานที่กลุ่มวีโวนำกุ้ง จากผู้ประกอบการมาขายราคาถูกหลังมีคนร้ายสองคนขี่จักรยาน เขวี้ยงไปบอมมีมีผู้บาดเจ็บสี่คนนะฮะ ผู้บาดเจ็บสี่คนยังไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะฮะโจรใต้ประกบฆ่าตาตำรวจ ดาบตชดยะลา นะฮะ หน้าสองหน้าสอง เลือกตั้งสหรัฐบันทึกแห่งความวุ่นวาย หน้าสามเป็น เรื่องของวาทะร้อนสะท้อน สถานการณ์ วิกฤตการเมือง วิกฤตการเมืองนะครับทีมข่าวไทยรัฐ รวบรวมวาทะร้อนนำมาเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟทบทวนความมันเพื่อตรวจสอบจังหวะการเดินที่ผ่านก้าว ท้าทายไร้เกียร์ถอยนะฮะ สวดตำราท่องวิชาเฉือน ชูแนวประชาธิปไตยธนาธรลุงปนัสยาทวงอำนาจคืนราษฎร มีดโกนกรีดสยองชวนหลีกภัย ก้าวกำราบเจนเกรียน ณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ ทบ มาดูต่อหน้าสี่หน้าห้านะครับเชื่อมั่นประเทศไทยสวัสดีปีหกสี่ศิลปะการมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน วันนี้ปีฉลูโควิดโควิดโควิดสวัสดีปีวัว อันนี้เป็นอัปเดต รถไฟฟ้าใยแมงมุมนะครับ ชาวกรุงเทพใกล้ใกล้ ใกล้สำเร็จละใกล้สำเร็จ ใกล้สำเร็จ หน้าแปดนะครับแปด มาดูทักษิณครับทักษิณ ทักษิณ ทักษิณสองทาง รอดเศรษฐกิจไทยนะครับแนะนำทำแพลตฟอร์มใช้เอง ตอนนี้แพลตฟอร์มในเมืองไทยที่กำลังดังนะครับ ก็คือคนละครึ่งคนละครึ่งกระเป๋าตังค์พวกนี้นะ เราเที่ยวด้วยกันก็ถือว่าอันนี้เป็นผลงานพลเอกประยุทธ์ก็ดีเหมือนกันนะฮะ ทำแพลตฟอร์มใช้เอง ฟันธงอีกแปดปีจีนแซงสหรัฐโผดไม่ได้เป็นท่อน้ำเลี้ยงเด็กท่ารัฐธรรมนูญ แข็งบ้านเมืองดีแน่ อยากกลับบ้านเลี้ยงหลานเต็มแก่นะครับ ทักษิณอันนี้ต่อหน้าแปดมาหน้าเก้านะครับปีหกสี่ โลกยังระบมกับโรคระบาด เพื่อไทยยืนเคียงก้าวไปด้วยกันสุทิน รับมีคนสวนทางกับนายใหญ่พลังประชารัฐแซะเพื่อไทยทบทวนตัวเอง ชวนลั่นเดินหน้าสมานฉันท์จุรินทร์วอนร่วมใจผ่านวิกฤต บัญญัติที่ปีหกสี่ยังวุ่นวายไม่หยุด ศึกซักฟอกทำการเมืองเปลี่ยนอันนี้เปิดรถแมพวิกฤตน้ำประเทศนะฮะ อันนี้หน้าสิบเป็นพลิกวิกฤต พลิกฟื้นท่องเที่ยวไทยปีหกสี่ฝ่าวิกฤตฝันร้ายโควิดสิบเก้า นะครับแล้วก็อันนี้มีหน้าสิบเอ็ด หน้าสิบเอ็ด ถวายพระพร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพระยาลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะฮะ ขึ้นปีใหม่อันนี้สามวันนะ อันนี้ยาแรง โควิดกินสองชีวิตติดเชื้อใหม่สองร้อยเจ็ดสิบเก้ารายและที่หกสิบสามเป็นชายอายุเจ็ดสิบปี คนใหม่เฝ้าระวังสองร้อยห้าสิบเจ็ดรายล๊อคดาวน์ไกลๆใน เก้าจังหวัดกรุงเทพ ส่งรับผู้ว่าภริยาสมุทรสาครเป็น คนไข้หลวงอาการยังต้องเฝ้า ระวังปอดอักเสบอัญเชิญดอกไม้พระราชทาน ภริยาผู้ว่ามีพระราชสารให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ตรวจครั้งแรกมาไม่เจอมาเจอครั้งที่สองนะครับขยายล๊อคดาวน์สมุทรสาคร ภาพรวมยังระบาดสามพื้นที่หลักนะครับ แนะให้ปิดร้านอาหารร้านบันเทิงสิบสี่วันติดจากร้านอาหารปิ่นเกล้าห้ารายชาวบ้านผวาย้ายผู้ป่วยมาชุมนุม จันทบุรียอดพุ่งอีกยี่สิบเก้ารายตราดเจออีกเจ็ดรายนะครับ สระแก้วเจอสองรายหนุ่มนนท์ ไปรู้ผลติดโควิดที่อุบลครับโอ้โห ชายหกสิบปีติด เชื้อบ่อนพัทยากับสุรินทร์ อ่าแล้วก็ ทักษิณอ่ามีหน้าสิบสองมีทักษิณ เพื่อไทยโนโนภูมิใจไทยเมินฝ่ายค้านล็อกเป้าหนู บึ้มการเมืองแรก ปีกระทิงไฟนะครับ คุณหน้าคนร้ายเป็นกลุ่มอาชีวะหนึ่งเก้าหนึ่ง ชี้เป็นระเบิดไปบอมนะฮะตำรวจเมา ตำรวจเมา โอ้น่าเห็นใจนะ ตำรวจทำไมถึงยิงนะไหนดูหน่อยสิฮะ บอกว่าจัดงานปีใหม่ สิบตำรวจเอกจิรยุทธ์เข้ามาทักทายผู้ใหญ่ก่อนกลับไปนั่งดื่มสุราจากนั้นมีอาการมึนเมาเข้ามาเงี้ยเลยก็เข้าใจว่า เพราะในงานมีเพื่อนหญิงเยอะ ผู้หญิงเยอะสักพักถึงได้เดินออกมาเป็นรอบที่สามพบนายปิยพงศ์กำลังหยอกล้อกับเพื่อนชายอีกคนหนึ่งที่เมาไม้มากว่าทำไมยังไม่กลับต้องร้อยเขาดาวก่อน นายการกล่าวว่าแค่หยอกล้อเท่านั้นทำให้ สิบตำรวจเอกจิรยุทธ์ไม่พอใจพูดจาแต่ว่านายปิยพงศ์อย่าเล่นกับเพื่อนผมแบบนี้นายปิยพงศ์ได้ตอบผมกับเพื่อนเล่นแบบนี้เป็นเรื่องปกติ ทำให้สิบตำรวจเอกจิรยุทธ์ไม่พอใจเห็นท่าไม่ดีฮะ ให้นายปิยพงศ์ไปขอโทษให้สถานการณ์ดีขึ้นผู้ตายยอมรับไปขอโทษผมพี่ไม่มีอะไรกันนะ แล้วก็ฉุนเฉียวครับชักปืนยิงใส่เลยโอ้โห โอ้โหกลางมากนะกลางตำรวจ ถึงจะยิงเขาเลย แต่ว่าสิบตำรวจไปที่โรงพยาบาล เพื่อนตำรวจสายตรวจได้ใช้ยาคลุมหัวทำให้ใช้ผ้าปิดไม่ให้เห็นกุญแจมือไม่ให้สื่อมวลชนบันทึกภาพนี่ฮะ ป้องพวกเดียวกันเออ มึนเมา ต้องดูนะครับว่าจะเล่นไปถึงไหน วิศวกยาแรงวิศวกรสาวจากสมุทรสาครเจอโควิดด้วยนนทบุรีติดไวรัสยี่สิบห้ารายนะครับกทมปิดสถานบริการยาวไป คุมเข้มสถานที่กึ่งล๊อคดาวน์ร้านค้าห้ามนั่งกินได้ซื้อกลับ ทักษิณแนะสู้โควิดนะครับ นี่ไปดูคลิปของผมได้เลยนะครับทำไว้ ติดเชื้อทั่วโลกกว่า เจ็ดแสน คนหมออังกฤษเซ็ง คนละเมิดคำสั่งผู้อนุมัติ ฉุกเฉิน รับรองวัคซีน นี่ครับนี่คือ section แรกนะฮะ มาดู อันนี้ก็เป็น section ของกีฬาครับแหมไม่มีมวยต่อยนะช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่มีมวยต่อย อันนี้เขาพูดถึงอะไร เขาพูดถึงปีสองห้าหกสี่ แห่งแสงสว่างไปอุโมงค์ธุรกิจมีความหวังไทยสู้ๆเทคโนโลยีไร้สัมผัสชีวิตวิถีใหม่ next normal อะไรคู่วายคู่จิ้นทะลุโลก เช็คเสถียรภาพสิบคู่รักดารา เลิกเลิกรักใกล้ๆเลิกเลิกรักรักธรรมดาเอามาดู ฉลองปีใหม่สองศูนย์สองหนึ่งหน่อยครับ ควบคู่โควิดสิบเก้า สองศูนย์สองหนึ่งทางการลอนดอนนะฮะ ประเทศอังกฤษ ฉลองโดยใช้ โดรนยิงเป็นปีสองศูนย์สองหนึ่งนะฮะเรียงเป็นตัวเลข อันนี้รัฐพิหารนะครับรัฐพิหารนั่งสมาธิ คณะไทยพุทธคยาเมืองคยารัฐพิหารอินเดีย สวดมนต์ข้ามปี อันนี้พระเยซูที่บราซิลนะครับ อันนี้ที่ไทม์สแควร์นิวยอร์ก อันนี้ที่โอ๊กแลนด์นะครับเป็นแสงแรกนะ ไม่ใช่แสงแรกครับ ต้อนรับศักราชแรกเป็นประเทศแรกของโลกนะครับ อันนี้ตึกที่สูงที่สุดในโลกเบิร์จคาลิฟาที่ดูไบนะฮะ เริ่มต้นศักราชใหม่ วิหาร ชาเทพ ชาทวยเทพอะโครโพลิสกรุงเอเธนประเทศกรีซนะฮะ ห้ามร่วมงานจุดพลุนะครับแต่ห้ามประชาชนร่วมงานนะฮะที่เยอรมันนะฮะ เบอร์ลิน อันนี้เมืองไทยฮะ รับปีใหม่กันที่ประเทศไทยร่วมกับไอคอนสยามด้วยพันธมิตรทุกภาคส่วน จัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จัดพลุรักโลกทำจากข้าวเหนียวไทยกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอกแต่การตาส่งกำลังใจให้คน โควิดไปด้วยกันข้ามโควิดไปด้วยกันนะฮะอันนี้ ห้าจี ห้าจี ที่ไหนอะ เขาดาวเสมือนจริงบนออนไลน์นะฮะ ห้าจี อันนี้เซ็นทรัลพัฒนาเซ็นทรัลมาจับมือททพันธมิตรเขาดาวแบบ New Normal นะครับ ถ่ายทอดสดให้ชมทั่วโลก อันนี้เกาหลีเหนือนะครับ เกาหลีเหนือมารอ ชมแน่นเลยจตุรัสคิมอิลซุงนะครับไม่น้อยหน้านะครับสปป.ลาวเมืองต้นผึ้ง ยิงจัดพลุนะครับเงียบเหงาครับ ที่ชองอลิเซ่เงียบเหงานะครับ มาตรการโควิดรับปีใหม่นะครับ เวลาที่เราคอยชาวรัสเซีย เราชมพลุเหนือราชวังเกมลินกรุงมอสโก แต่จตุรัสกลับไร้ผู้คนว่างเปล่ามาตรการโควิดนะครับแสงแรก กรุงปักกิ่งครับนี่ฮะ นี่คือทั้งหมดของไทยรัฐนะครับ วันเสาร์ที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยครับสวัสดีครับ